สรุปการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อการพัฒนาในทุกมิติ
การเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ
ทำกิจกรรมเคารพธงชาติและสวดมนต์เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เกิดความสามัคคีในองค์กร ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกวันจันทร์ จัดกิจกรรมทำบุญใส่บาตรเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติและพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกร รัศมีโชติ มหาวชิโรตตมังกูล สิริวิบูลย์ราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ
การพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
จัดกิจกรรม พิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ พิธีรดน้ำดำหัว สวัสดีปีใหม่เมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์
การสร้างภาคีเครือข่าย
ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง บูรณาการ ความร่วมมือแก้ปัญหานักเรียนออกกลางคัน โดยการขับเคลื่อนจากงานสภานักเรียน งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เพื่อช่วยแก้ปัญหานักเรียนออกกลางคัน และนักเรียนออกนอกระบบตามนโยบาย
Thailand Zero Dropout.
ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน และปล่อยขบวนรถรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ จังหวัดลำปาง ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการวัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์หลักสูตรเพิ่มเติม วิทยาศาสตร์โลกพื้นฐานและหลักสูตรบูรณาการ STEM Education ของเครือข่ายวิชาการครูภาคเหนือตามแนวทางของ สสวท เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนและสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานส่งเสริม ความประพฤตินักเรียนและนักศึกษารวมกับพสนในพื้นที่จังหวัดลำปาง
การอบรมพัฒนาบุคลากร
จัดการอบรมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพเพื่อผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ โดยมีผู้เข้าอบรมประกอบด้วยผู้บริหารครูผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษา ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ และสรุปผลการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขเขตตรวจราชการที่ สิบห้า เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางาน พร้อมการรายงานให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคศกำหนด และเพื่อติดตามผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการในรอบครึ่งปี ร่วมอบรมโครงการการใช้งานระบบบริหารจัดการ การใช้จ่าย และการเบิกจ่าย งบประมาณภาครัฐ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเหนือจุดอบรมที่ สาม จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้มแข็ง แนะแนวในสถานศึกษา โคชิง สำหรับครูแนะแนว ครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ของครูและบุคลากร ทางการศึกษาในสังกัด เพื่อพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้และทักษะในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการศึกษา ช่วยให้สถานศึกษาสามารถจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การพัฒนานักเรียน
ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกนักเรียนทุน พระราชทาน รุ่นที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ มูลนิธิทุนการศึกษา พระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส
การเยียวยาช่วยเหลือนักเรียน
ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว เพื่อตรวจสอบความมั่นคง ความแข็งแรงความปลอดภัย ของอาคารเรียน และสิ่งก่อสร้างอื่น พร้อมทั้งประเมินความเสียหายเบื้องต้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมูลนิธินายช่างไทย ใจอาสา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินความเสียหาย ให้กำลังใจ โรงเรียนที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว